ไปดูกันต่อครับสำหรับคนป่วยโควิดเมื่อไหร่ก็ตามที่ใครป่วยโควิดก็ต้องเข้าไปกักตัวนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างหยุดเลยจนกว่าจะหายดีและพอหายดีปุ๊บต้องกักตัวอีกสิบสี่วันเพื่อให้รู้ว่าไม่ไปแพร่เชื้อกับบุคคลอื่นๆซึ่งจะเสี่ยงอันตรายต่อไปแต่ที่จังหวัดอ่างทองครับมีสิ่งหนึ่งที่ไม่หยุดตามโควิดนั่นคือดอกเบี้ยที่มันวิ่งตามผู้ที่มีเงินกู้เนี่ยแหละครับรวมถึงแก๊งเงินกู้ดอกเบี้ยโหดก็มาทวงหนี้ถึงที่ที่คุณกำลังติดโควิดอยู่เนี่ยแหละครับแล้วก็มายึดรถยึดทรัพย์สินไปด้วยนะครับเนี่ยแหละครับหญิงที่ป่วยด้วยโควิดวัยห้าสิบเจ็ดปีรายนี้อัดคลิปโทรศัพท์มือถือทั้งที่ตัวเองยังอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดอ่างทองนะครับเพราะว่าเธอติดเชื้อโควิด
ค่ะ ค่ะ
สิบเก้า ก็ส่งมาให้ผู้สื่อข่าวพร้อมกับเล่าว่าเธอไปกู้เงินจากแก๊งเงินกู้นอกระบบมา สามหมื่น ครับ สามหมื่น บาทเนี่ยเอามาลงทุนค้าขายในช่วงโควิด ขอกู้ สามหมื่น แต่เงินที่ได้รับคือ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท แต่หลักฐานการกู้นี่คือ สามหมื่น นะครับ
แสดงว่าหักหักไปล่วงหน้าหักดอก
หักล่วงหน้าหักค่าอะไรบ้างถูกหักค่าเอกสาร สามพัน สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ฮะค่าเอกสารและหักดอกเบี้ยล่วงหน้าอีกสองวันเป็นเงิน
โอ้โห
หนึ่งพันสองร้อย บาทสองวัน หนึ่งพันสองร้อย
ครับ
แสดงว่าวันหนึ่งหกร้อยบาทเนี่ยแหละครับตามสัญญา สามหมื่น เนี่ยต้องส่งดอกเบี้ยรายวันวันละหกร้อยวันละหกร้อยนี่คือ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับรายวันวันละ สองเปอร์เซ็นต์ เดือนหนึ่งก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ฮะแล้วบอกว่าถ้าไม่ส่งวันไหนดอกเบี้ยมันจะทบต้นทบดอกไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าต้องส่งแบบเนี้ยหกร้อย หกร้อยจนกว่าจะหาเงินต้น สามหมื่น มาคืนจนได้โอ้โหนี่ตอนนี้ลำบากลำบนมากพอสมควรนะครับเขาบอกว่ากู้มาเนี่ยแล้วก็ส่งเงินไปสิบกว่าวันเธอติดโควิดไม่สามารถไปขายของได้ก็เลยทำให้ส่งดอกไม่ได้ครับพยายามผ่อนผันมาโดยตลอดแต่ว่าถูกข่มขู่แล้วก็ต่อว่ามาและยังบอกด้วยนะครับว่าแก๊งเขาไม่กลัวตำรวจนะเพราะว่าเคลียร์ไว้หมดทุกที่แล้ว
อืม
โอ้โหแล้วก็ยังบอกต่อด้วยนะครับว่าถึงจะป่วยโควิดก็ต้องหาเงินมาส่งโดยไม่มีข้อยกเว้นเห็นอย่างนี้แล้วลำบากใจแทนนะครับไปฟังเสียงผู้เสียหายครับ
ป้ามาโรงพยาบาลวิเศษสองวันป้าไม่ได้ส่ง
จ้ะ
มันเอารถปิกอัพเข้าไปสามสี่คน มันไปเรียกป้าให้ออกมาคุย
ค่ะ ค่ะ
นี่แฟนก็เลยบอกว่าป้าไม่สบายป้าลุกไม่ไหวพูดก็ไม่รู้เรื่องหรือไง
จ้ะ
แฟนก็ว่ามันไป มันก็ท้าให้แฟนออกไปต่อยกับมันที่รถแล้วเราก็บอกกับมันบอกว่ากลับไปก่อน
จ้ะ
เพราะว่าตอนนี้ป้าไม่สบายจริง มันก็พูดว่า ไอ้ไม่สบายจริงอ่ะ ไอ้อะไรนะแอบอ้างป้าว่าจะไม่ส่งแอบอะไรอะไรมันพูดว่าป้าสารพัดแหละ
ดอกเบี้ยที่เธอเจอเนี่ยร้อยละสองต่อวัน
ครับ
ร้อยละหกสิบต่อเดือน
อย่างที่พี่บ๊อบคูณเนี่ยร้อยละหกสิบต่อเดือน ถ้าปกติเราคุยกันดอกเบี้ยโหด ดอกเบี้ยโหดเนี่ยร้อยละยี่สิบนะ ต่อเดือนนะ
ยี่สิบต่อเดือน
และนี่หกสิบต่อเดือน โอ้โห
หกสิบต่อเดือนคูณเป็นปีเท่าไหร่ฮะคูณสิบสองเจ็ดร้อยยี่สิบต่อปีนั่นหมายถึงคุณต้องจ่ายเจ็ดเท่านี่คือดอกเบี้ยอย่างเดียวนะครับตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหกร้อยห้าสิบสี่คิดดอกเบี้ยได้ไม่เกินร้อยละสิบห้าครับ
ครับ อืม
อันเนี้ยสัญญานะครับต้องคิดดอกเบี้ยไม่เกินร้อยละสิบห้าถือว่าไม่ผิดกฎหมาย แต่ถ้าบุคคลใดคิดเกินกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอันนี้คือเกินตามกฎหมายกำหนดเนี่ยมีโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สองแสน บาทแต่ก็ยังมีคนปล่อยเงินกู้แบบนี้อยู่เป็นรายวันเราอ่านข่าวเกือบทุกวันเลยทีเดียว และแน่นอนครับถ้าทำกันเป็นกระบวนการเนี่ยมีนายทุนมีลักษณะเป็นการให้ในการกู้ยืมเงินเป็นแก๊งอันนี้โทษก็จะหนักขึ้นนะครับเป็นโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกิน ห้าแสน และหากผู้กระทำผิดเป็นเจ้าหน้าที่โทษคูณสองครับ
อืม
แต่ก็ยังมีให้เห็นรายวันนะครับ